โอ้โหวันนี้พามาชมชวนชมที่อยู่กับธรรมชาติฮะปลูกอยู่กับดินแบบธรรมชาติ ดอกทั้งปีฮะ เนี่ย อาจจะเห็นดอก ทุกสามเดือนก็ว่าได้นะ เนี่ย สวยมากๆฮะ น่าจะเป็นแดงอุดมทรัพย์ฮะนะ ก็เป็นสายพันธุ์ที่ว่า ให้ดอกสวยงามนะ เห็นแล้วชื่นใจฮะเนี่ย ดอกเขาดกมากๆเลย เนี่ยมาดูดอกเขาใกล้ๆสิฮะ สวยมากๆเลย ดอกแดงสดสวยเลยฮะ แถมดอกใหญ่ด้วยเห็นไหม เนี่ย เทวดาเลี้ยงฮะต้นนี้